จะทำได้ด้วยนะ
กุ้งกุ้ง อืมหวานเจี๊ยบ สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับสู่แซบเสย official ครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน ตัวสื่อกลับละปูเล่สกลนครเดี๋ยวมาลองมันก่อนมันเป็นอะไรเห็นไหม เจโซดาเข้าไปแล้วข้างในไปเบิ่งกัน
ลายทะเลก็ตัวกุ้งตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
โอ้ ลายเนื้อสวย ฝั่งนี้เป็นหมู ฝั่งนี้เป็นเนื้อครับพี่น้อง อ่า ตู้นี้เป็นผัก อืม ไอ้นี่ไม่เกี่ยว
แต่เขามีเนื้อปู อะไรนะเขามีเนื้อปู
อ๋อมีกุ้งดองมีกุ้งดองด้วย ตัวนี้ในลายของแช่นะครับ ไปเพิ่มนิดหน่อย นิดหน่อยนะ โอ้ยสวยอยู่ครับ สามชั้น โอ้สามชั้นแผ่นใหญ่ๆสวยๆเลยครับ ไป เราหมูนิดหน่อยเราเน้นเนื้อ อันนี้เนื้อหมัก จัดไป อ๋อ มีหมูสไลด์ เอานิดนึง มีจีด้วย จีเอาไป เอาไปพอชิมเราเน้นเนื้อเลยครับวันนี้ <laughs> กินตามใจ มันเอาไปแล้วบอก <laughs> มันไม่นับ ตับก็มีสำหรับคนชอบเครื่องใน หนวด ควรเหนียว ชิ้นหนึ่ง ไปชิม มีหอยนางรม หมึกด้วยหอยแมงภู่หอยแครง เอาหมึกหนึ่งตัวไปชิม เอามาแกะดูหน่อย กินได้ไหม โอ้ยมีปูครับปูเยอะเลย หอยแครงก็มีให้ชิม มีปูขนด้วย มีกั้ง มีกุ้ง ไปดูกันก่อนครับ ไป เองก็มี ทั่วไปนะครับ แต่ที่เด็ดเลยก็คือเนื้อ ถาดสีดำเป็นเนื้อนะครับ กี่ชั้น <laughs> ถาดสีแดงเป็นหมูครับ มามาลงมือกันเลยครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านปูเล่สกลนครครับ มาชิมอยู่ครั้งแรก โอ้โหเบิกแต่ถาดเนื้อ <laughs> เนื้อพี่น้องเลย <laughs> พี่น้องกินกันครับ
จะถ่ายคลิปกับป๊าป๊าด้วยอ่ะ
อืมนี่ไงเห็นอยู่ลูก
ไม่เห็น หนูไม่เห็นเลยอ่ะ
อืม
หนูไม่เห็น หนูไม่เห็นถ่ายคลิป
อืม หอยนางรมหอยนางรม
ป๊าป๊าจะไม่เล่น ถ่ายคลิปล่ะ ก็อยากมาด้วยสิ
เดี๋ยว เราเข้ามานั่งกับป๊าก็ได้ลูก
อยากนั่งกับป๊าป๊า
หอยนางรม หอยนางรมสดๆเลยครับ มาแกะเองกับมือ ผักก็มีเหมือนทุกร้าน เอาใส่พอเป็นพิธี อยู่นี่เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ สองร้อยห้าสิบแปด บาท ถ้าเด็กก็ตามส่วนสูงครับ สองร้อยห้าสิบแปด บาท ไม่รวมน้ำ ไม่ refill น้ำนะครับ แต่ของเพิ่นดีมีเนื้อ เนื้อเยอะเลย <laughs> ป๋าแจ็คมาตกสายเนื้อ อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ มาร้านนี้กะมาลองซิมเบิงตามป๋าแจ็คมาซิมเบิง แต่สำคัญที่สุดเลยก็คือ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้นำนะครับ เนื้อ เนื้อ ตักเนื้อก่อนเลย มีแต่แผ่นใหญ่ๆชิ้นงามๆเลยครับ
น้ำน้ำน้ำ
แต่ไม่แกะแล้ว
นี่ ถาดสีแดงเป็นหมู น้ำจิ้มเพิ่นก็มีอยู่สองอย่างครับ มีน้ำจิ้มหมูกระทะกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ผักเขาใส่พอเป็นพิธี
มันจะตกนะโซดา อย่าใช้มือ
สดๆพี่น้องมันกุ้งบดมันกุ้ง บดมันกุ้ง อืม บนเปลือก
หมดแล้ว
ปลามันตกมาเป็นเชื่อสิ
เปลือก เออ จิ้มซีฟู้ด ซีฟู้ดเขียวนะครับ น้ำจิ้มอร่อย น้ำจิ้มแกคือฮอตร้านนึงเลย
เอาสวยนะ
ร้านมันอย่างนั้นอยู่มุกแต่ก่อน
ไม่ปูเล่
น้ำจิ้ม ปูเล่มุกอาหารบอก
อืม
แข็ง
มันก็อันเดียวกันนะที่ย้ายสาขา
ไหนจริง
เอาวางไว้หน้านั้นเหรอลูก
อันนี้เป็นหมูครับหมู ชิมหมูกันก่อน
มีซ่อมอยู่เลยมีซ่อมอยู่เลย
โอ้
หอม มันกุ้งนะ กุ้งสดครับ
ไปไหนไปไหน อะไร
<laughs> เจสุดามาส่ง เอามานั่งนี่เอา
ไม่เห็นตัวฉับ
นี่มา
ไม่เห็น
เอา เอา อยากมานั่งนะ ปูก็ตัวใหญ่นะ กุ้งกับตัวใหญ่เนี่ย อ๋อเจษฎาอร่อยไหม อร่อย สามสั้นครับ แกะระบอกนี่คือเอาไปกินไปรวมกัน
ยังมันร้อน
อืม หมึก
ไม่เห็นอ่ะ
เออหมึกไม่เห็นลูกมันเป็นไรหรอก อืม ฮอต <laughs> ฮอตฮอต
เนื้อเธอหนู
เนื้อครับ อืม
เดี๋ยวมานะ เที่ยง
อืมเนื้อมันตอนใหญ่ขนาดครับคุณนะเนื้ออะไรเนี่ยป๊อ น้ำจิ้มครับ อืม เนื้อสไลด์นะครับอ๋อ เนื้อสไลด์งามๆเอาลง อืม อ่าสายเนื้อห้ามพลาดนะครับร้านนี้ก็เนื้อสวยครับ ใหญ่ปานใดเบิ่งเอาโลดอ๋อเฮ็ดได้สิ เฮ็ดได้เฮ็ดได้สิหมด
ใครโทรมา
อืมอร่อย
ได้ยินแต่เสียงโทรศัพท์เลย
อืม เนื้อนะครับเนื้อเนื้อที่เราลงไว้ครับอ๋อ เนื้อพี่น้อง อืม เนื้อสิบถาดจัดผู้เดียวจุกๆเลยอืม อืม ลายของกินครับ วัตถุดิบ เต็มสิบให้แปด ถือว่าผ่านครับดีเลย สำหรับของสกลนครนะ อันนี้เป็นลวกมาครับน้องบอกทั้งกุ้งทั้งหอยร้อนร้อนร้อนอย่าเอาขึ้นลูกอย่าเอาขึ้น นี่ปูพร้อมเลยนะโอ้ย เจสุดา เหงื่อแตกเหงื่อแตกน้ำลายก็แตก ถูกสิ่งอย่างครับทั้งปูทั้งกุ้ง ทั้งเนื้อทั้งหมู เด้เข้าไป ปูครับ งามงาม ขอกินต่อนะพี่น้องเอ้ย
แต่ไข่จิ๊บ
<laughs> ผลงานวันนี้ครับซัดไปจุกๆเลย เจสดากินปูเหรอ อร่อยไหม อร่อย เป็นเนียงเลยครับวันนี้โอ้อยู่ร้านปูเล่สาขาสกลนครนะครับรสชาติน้ำจิ้มซีฟู้ดเพิ่นคล้ายๆ คล้ายๆปูเล่มุกดาหารเลยครับเคยไปกินรอบนึงแต่ไปแล้วรู้สึกเพิ่นเปลี่ยนเจ้าไปนะครับเอาสำหรับ อี พี นี้ครับพี่น้อง กันยังสินั่งกินต่อจะน้อยครับสินั่งกินต่อจนหมดพุละแต่ว่าก่อนจากกันไปครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้แซบเสย Official ป๋าแจ๊คแซบเสยกับเจโซดาน้อยนะครับเจโซดากินกุ้ง บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนเร็วบ๊ายบายพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับขอบคุณหลายๆครับ
แต่แต่